ถัดไปเป็นหัวข้อนี้นะครับ Standard 228 เกี่ยวข้องกับ Standard 100 ยังไงนะครับ หลังจากที่ดูว่ามันสัมพันธ์กับ 240 ไปยังไงแล้วก็มาดูว่า มันสัมพันธ์กับ 100 ยังไงบ้างนะครับ Standard 100 นะครับเวอร์ชันปี 2024 เนี่ย ชื่อมันคือ เป็น Building Performance Standard นะครับเป็นมาตรฐานว่าด้วยเรื่อง ประสิทธิภาพหรือว่าสมรรถนะของอาคารนะครับ ในแง่ของพลังงานแล้วก็การปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ สำหรับ existing building สำหรับอาคารที่ใช้งานแล้วนะครับ มีเป้าหมาย ที่ มีเป้าหมาย สำหรับดูเรื่อง สมรรถนะที่เกี่ยวข้องกับพลังงานและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของอาคารนะครับ แล้วก็ ซึ่งก็จะจำแนกตามประเภทอาคารนะครับแล้วก็ climate zone นะครับ ซึ่งพัฒนามาจาก CBECS อันนี้มันจะเป็นฐานข้อมูลของอาคาร ที่เขาสำรวจมาทั่วอเมริกาเนาะ กับอีกอันหนึ่งเป็น RECS อันนี้ก็เป็นฐานข้อมูลอาคารเหมือนกัน CBECS นี่มันเป็น Commercial Building Energy Consumption Survey นะครับ เป็นผลสำรวจ การใช้พลังงาน ของอาคารเชิงพาณิชย์นะครับCommercial Building เดี๋ยวย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึง Building type เนี่ยก็หมายถึงประเภทของอาคารนะครับเช่นอาคาร สำนักงานศูนย์การค้าสถานศึกษาโรงแรมโรงพยาบาลเนี้ยเรียกว่า building type นะครับ ส่วน climate zone เนี่ยASHRAE แบ่ง climate zone ออกเป็น 9 ชนิดอะ ไล่ตั้งแต่ร้อนไปถึงเย็นนะครับถ้าเลข 1 ก็เป็นร้อน 9 ก็เป็นหนาวจัดอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วมันจะแยกย่อยเป็น 1A 1B 2A 2B อีกผมจำไม่ได้ว่า A เป็น ชื้น แล้ว B เป็นแห้งหรือว่า A เป็น แห้งแล้ว B เป็นชื้นไม่รู้นะครับจำไม่ได้แต่ว่ามันจะแยกเป็น A B ที่เป็นแห้งกับชื้นอีก แล้วก็ ตอนนี้มีโซนศูนย์นะครับ tropical เป็น hot and humid ก็มีศูนย์ A ศูนย์ B เหมือนกันนะครับ เป็นโซน tropical แล้ว ประเทศไทยก็อยู่ในโซน tropical ก็จะเป็นโซนศูนย์นะครับ เป็นต้นนะ ทีนี้มาฐานข้อมูล 2 ตัวนี้ อันนึงเป็นการสำรวจการใช้พลังงานอาคารนะครับ อันนึงเป็น commercial building อีกอันนึงเป็น residential building residential คือที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วอาคารประเภทที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยทั้งหมดจะเรียกว่าเป็น commercial building นะครับ เพราะฉะนั้นก็ standard 100 เนี่ยมันจะว่าด้วยเรื่องมาตรฐานประสิทธิภาพพลังงานกับมาตรฐานประสิทธิภาพของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ของอาคารที่มีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจัดกลุ่มตามประเภทของอาคาร แล้วก็ climate zone นะครับ แล้วซึ่ง พัฒนามาจากฐานข้อมูลอาคาร ทั้งอาคารพาณิชย์นะครับ CBECS กับอาคาร ที่อยู่อาศัยนะครับ RECS นะ อาคารที่เป็นไปตาม standard 100 เนี่ย ก็จะต้องมีพลังงาน ที่ต่ำกว่านะครับ Energy Use Intensity นะ EUI นะครับ แล้วก็ค่า Greenhouse Gas Intensity นะครับ ต้องต่ำกว่าค่าเป้าหมายนะครับ ที่ 25 percentile นะครับ ของ EUI กับ Carbon Distribution นะครับ ของประเภท อาคารนั้นๆ แล้วก็ climate zone นั้นๆ นะครับ คือฐานข้อมูลอันนี้มันใหญ่มากนะสำรวจอาคาร ทั้งประเทศอเมริกาเลยนะครับ ในข้อมูลมันก็จะเห็นเป็นแบบ อาคารประเภท เช่น small office medium office large office building อย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะเป็น range มาว่าถ้า small office นะ มีพื้นที่ตั้งแต่เท่านี้ตารางเมตรถึงเท่านี้ตารางเมตร ใช้ พลังงานอยู่ในช่วงเท่านี้ถึงเท่านี้กิโลวัตต์อาวต่อตารางเมตรต่อปี แล้วก็มีแยกเป็น ข้อมูลย่อยๆอีกอะไรเงี้ยว่าแบบ แอร์ใช้เท่าไหร่ไฟฟ้าแสงสว่างใช้เท่าไหร่อุปกรณ์ใช้เท่าไหร่อะไรเงี้ยมันจะเป็น เหมือนเป็นข้อมูล ที่เขาสำรวจมาแล้วก็สรุปเป็นกลุ่ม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 ไว้ เวลาใครจะวิจัยว่า ถ้าเกิดทำมาตรการประหยัดพลังงานนู้นนี้นั้นนะครับ ให้ไปกับ กลุ่มอาคารออฟฟิศทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันจะส่งผล ให้ประหยัดพลังงานได้เยอะน้อยแค่ไหนในภาพรวมของประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันจะวิเคราะห์ได้เลยนะครับ บ้านเราไม่มีนะเคยคิดว่าจะขอข้อมูลขอทุนมาทำเหมือนกัน แต่ว่าพอขอทุนไปแล้วเขาบอกว่าไม่ให้นะครับเขาบอกว่า เป็นข้อมูลพื้นฐานเขาไม่ให้นะครับ เขาบอกว่าประเทศเรา ต้องการงานวิจัยในเชิงประยุกต์ คือ ทำ แล้วต้องเอามาใช้งานได้ทันทีนะครับไม่ทำวิจัยที่เป็นข้อมูลพื้นฐานแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ ประหลาดดีครับ คือถ้าไม่มีข้อมูลพื้นฐานแล้ว จะ ไปวิจัยต่อยังไง นี่มันนึกไม่ออกนะครับ ข้อมูลอย่างเงี้ยประเทศไทย ไม่มีนะครับ มีแต่ก็ไม่เปิดเผยด้วย แล้วก็มีเฉพาะกลุ่มอาคารที่เป็นอาคารควบคุมที่ถูก บังคับให้ส่งรายงานการใช้พลังงานทุกปีมีอยู่แค่นั้นนะครับ อ่ะทีนี้บอกว่าถ้าเกิดจะผ่านตาม 100 เนี่ยก็จะต้องมี ค่า EUI นะครับ การใช้พลังงาน แล้วก็ค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกคือ GHGI เนี่ย ต่ำกว่า 25% นะครับ ต่ำกว่า range 25% ของฐานข้อมูลนะฐานข้อมูลไอ้สองอันข้างบนนั่นแหละ EUI เนี่ยคือ การใช้พลังงานนะกิโลวัตต์เป็นประมาณนี้กิโลวัตต์ต่อตารางเมตรต่อปีอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย ถ้าเป็นสำนักงานก็อาจจะอยู่แถว100กว่าๆอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นพวกอาคารที่ได้รางวัลก็จะอยู่ต่ำกว่า100อะไรเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะค่านี้ไม่เคยเห็นอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันละมั้ง ก็จะเป็นแบบ อาจจะปล่อยคาร์บอนกี่ ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อตารางเมตรต่อปีอะไรอย่างนี้มั้งเนาะถ้าให้เดาก็จะเป็นแบบนั้น นี้ถ้าเกิดเราเอา สมมติ ในกลุ่มอาคารเดียวกันกับ climate zone เดียวกันเนี่ยสมมติมี100อาคารอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอามาเรียงกันครับอาคารที่ หนึ่ง อาคารที่หนึ่งถึงอาคารที่100อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เรียงการใช้พลังงานนะสมมติอันนี้อาจจะเป็นกิโลวัตต์อาวต่อ ตารางเมตรต่อปีอะไรเงี้ย แล้วก็เรียงอาจจะแบบเรียงจากน้อยไปมากก็ได้นะครับ แล้วก็ ตัดกันที่ 25% ตายก็คือตรงนี้ครับ 25 สมมติมี100อาคารก็เป็นอาคารที่ 25 เนี่ยกลุ่มที่ใช้อาคาร น้อย ที่สุด 25% เนี่ยนี่จะเป็นค่าเป้าหมายที่เขาพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ที่ว่าจะต้องมีค่าอยู่ในช่วง 25% ท้าย นะที่ใช้น้อยอย่างเงี้ยนะครับ ถึงจะถือว่าผ่านตาม standard 100 อาคารที่ไม่ผ่านนะครับ อาคารที่ไม่ผ่านตามค่าเป้าหมายนั้นน่ะ ก็จะสามารถ ไป qualify ด้วยวิธีการ อีกอันหนึ่งนะก็คือต้องไปผ่าน การทำ energy audit นะครับ ตาม level 2 นะตาม วิธีการทำ Energy Audit มาตรฐานของ ASHRAE นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะไปศึกษามันแต่ไม่มีเวลาเนาะ คือ ASHRAE เขาจะมี guideline อยู่ตัวหนึ่งไม่แน่ใจเรียกว่า guideline หรือมาตรฐาน อยู่ตัวหนึ่งเป็นเรื่อง Energy Audit โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วเขาก็จะแบ่งการ สำรวจตรวจวัดการใช้พลังงานเป็น3เลเวลอะเลเวล1 2 3อะไรเงี้ย แล้วก็ตรวจวัดเข้มข้นแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ เนาะ ก็ถ้าเกิดทำละเอียดมากก็จะยิ่งแม่นยำใช่ไหมแต่ว่า ถ้าทำละเอียดน้อยก็ยิ่งไม่แม่นยำอะไรเงี้ยนี่เขาคงเป็นระดับกลางแหละเลเวล2เนี่ยครับ ก็คือจะต้องผ่านการทำ audit ตามเลเวล2นะครับ แล้วก็มีการประเมินเรื่องการลดคาร์บอนด้วย decarbonization นะครับ แล้วก็มีการ ลงมือทำนะครับ มาตรการ ที่ มาตรการอนุรักษ์พลังงานหรือว่ามาตรการ ลดคาร์บอนเนี่ยที่มัน cost effective ด้วยนะที่มันคุ้มค่าต่อการลงทุนด้วยนะก็ต้องมีคือถ้าไม่ผ่านตามเงื่อนไข ไอ้ 25% ทายของ EUI กับ GHGI เนี่ย ก็ต้องผ่านการทำ Energy Audit Level 2 แล้วก็ประเมินคาร์บอนด้วยนะครับว่าจะลดยังไง แล้วก็ลงมือทำมาตรการ ที่พิจารณาแล้วคุ้มด้วยนะ ต้องมีการลงมือทำจริงๆด้วยเนี่ยถึงจะถือว่าผ่านได้นะครับ อันนี้หน่วยงานที่มีอำนาจในการพิจารณาว่าจะผ่านไม่ผ่านที่เขาเรียกย่อๆว่า AHJ เนี่ยนะ ซึ่งที่เคยพูดในคลิปก่อนๆหน้านี้ของบทความนี้ว่า บ้านเราจริงๆยังไม่มีนะ คือหน่วยงานที่มีอำนาจในการพิจารณาว่าจะผ่านไม่ผ่านตามมาตรฐานเนี่ย ก็จะต้องรับ ที่รับเอาการพิจารณามาตรฐาน100มาดูด้วยเนี่ย ก็สามารถที่จะ modify นะครับสามารถดัดแปลงpercentile เป้าหมายได้นะครับ ในการตัดสินของเขาเนาะ ซึ่งก็ต่างไปจาก standard 100นะ standard 228เนี่ย ไม่ได้พูดเรื่อง เป้าหมายประสิทธิภาพพลังงานนะครับที่จำเป็นจะต้องบรรลุให้ได้ แบบ ชัดๆนะแบบอันนี้แปลตรงๆก็คือเป็นอิสระนะ independently แต่ว่าแปลกลับมาเป็นภาษาไทยให้พูดรู้เรื่องคือไม่ได้มีการระบุค่าเป้าหมายชัดๆนะเหมือนที่100มันทำนะครับ แต่ว่า ค่าเป้าหมายคือนี่เลยครับก็คือ net zero เลยไงนะเพราะว่าเขาตั้งเป้าหมายไปที่ net zero เลยไม่ใช่ว่าจะต้องลดให้ได้เท่านั้นเท่านี้ percentile หรือว่า ต้องไปทำ energy audit ตาม level 2 แล้วมีการลงมือทำ มาตรการประหยัดพลังงานจริงๆแล้วอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า standard 228 เนี่ย มุ่งไปสู่ net zero เลยอยู่แล้วนะครับ ทั้ง energy ทั้งคาร์บอนนะครับ โดยพิจารณาเป็นรายปีนะครับ โอเค ก็หัวข้อนี้ก็ ย่อหน้าเดียวเลยนะครับ ยาวๆ ย่อหน้าเดียวเลย ถัดไปจะเป็นหัวข้อนี้เนาะบทบาทของสารทำความเย็นใน standard เนาะ เพราะว่ามันมีประเด็นที่เขาพูดว่า ดูการลดคาร์บอนจาก operation ใช่ไหมแล้วก็ดูการลดคาร์บอนจากการที่มี การถ่ายน้ำยาหรือน้ำยารั่วไหลนะครับเดี๋ยวเราดูว่าหัวข้อนี้ก็จะพูดเรื่องอะไรต่อนะครับ